พบกับช่องมินิ channel นะคะวันนี้นะคะ เราไม่ได้ลงคลิปมาหลายเดือนนะคะ เราไม่ได้ขี้เกียจเพราะว่าต้องไปโรงเรียนนะคะ เพราะว่าอาจจะนี้ต้องถ่ายคลิปตอนค่ำนะคะ เพราะว่ามันไม่มีเวลาว่างจะถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่ามันเสียงเบามากเลยนะคะทุกคน เพราะตอนเช้ามันเสียงดังมากเลยนะคะทุกคน นี่นะคะเราก็สอนทำสลามนะคะนี่ ทำสลามง่ายๆนะคะ แค่เรามี อุปกรณ์มีที่ตีแล้วก็ มีฟอง เรานะคะเราก็ทำแบบนี้นะ เราเตรียมน้ำมาใช่ไหมคะเทใส่แก้วหรือเทใส่ไผ่ นี่แบบนี้ก็ได้แบบขังอะไรพวกนี้นะคะ เทน้ำลงไปแล้วก็เทยาเสร็จผลแล้วก็ตีฟองแล้วก็ตีฟองเสร็จให้มันฟูนะคะ อันนี้มันไม่ค่อยฟูมากเพราะว่ามันอยู่ในแก้วใช่ไหมแล้วก็เทน้ำออกให้มันจนหมดแล้วก็ นะคะแค่นี้แหละเรามีอุปกรณ์แค่3อย่างเรามีแป้งอีกอันนึงนะคะเดี๋ยวเราขอเดี๋ยวเพิ่งเอาดีกว่านะคะ เพราะว่าเราจะเทตรงนี้นะคะแล้วก็จะไปล้างแก้วให้แม่เลย เรานะคะมาดูวิธีทำกันเลยนะคะ มาแล้วนะคะ นี่เราไม่ได้ใส่กาวนะ นี่ อันนี้ทำง่ายๆแบบเราซื้อสลามมาสีไหนก็ได้นะคะ แล้วก็เอาสลามลงไปนะคะ แล้วก็ เทฟองนะคะลงไป มันอาจจะน้อยหน่อย ตาม ปริมาณที่ต้องการอยากได้นะคะ นี่นะคะ อันนี้นะคะ แบตก็เหลือ20อะ ต้องรีบถ่ายคลิปนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูนะคะว่ามันได้เท่าไหร่นะคะสลาม นี่นะคะปริมาณที่ต้องการอยากได้มันได้แค่นี้นะเป็นแบบสลามแบบที่ได้แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามา ทำกันเลย นี่เดี๋ยวไม่หมด ต่อไปเราก็คนนะ มันอาจจะฟูมากมันเย็นมากเพราะว่าเราใส่ เดี๋ยว เราให้ดูนะคะ นี่นะคะเราก็ถือกล้องนะคะนี่มันก็เป็นแบบนี้นะมันก็จะเหลวๆเพราะนี่เราใช้ไม้นี้ มันใช้ไม่ได้ค่ะทุกคนเนี่ย มันก็ใช้ได้อยู่นะทุกคนเราไปทำนะคะง่ายมาก ทุกคนต้องดูคลิปนะถ้าทุกคนไม่ดูคลิปนี้นะเราจะไม่ลงคลิปให้ดูนะนี่เยอะมาก ทำสีขาวนะคะ เราก็จะกินของอาหาร แล้วก็ทำสลามรอนะ นี่กว่าจะชื่อได้โอ้ย เราขอตั้งกล้องก่อนเหนื่อยมาก เดี๋ยวเราขอไปเทแป้งใส่แก้วก่อนนะคะ ปิดก็ไม่ได้ปิด ก็กับการแล้วแต่เราไม่ได้ใส่แป้งนะเราไปเติมครีมเพิ่มนะคะเดี๋ยวเรามาเทครีมกัน นี่นะ เยอะลงมาน้ำแล้วก็
ว่าน้ำมันใส่ปลาแดกตัวใด
นี่
ไม่ได้ไม่ถูกได้หนัง
ตัวใดล่ะ
เดี๋ยวเราเทออกให้
อยู่ในตู้นี่ นะว่าเราใส่ถุงไว้นั่นถุงพวกเมนูเออนั่นแหละถุงสุรไปอยู่ไหนถุงสุรนัวไม่รู้
นี่ อาจจะไม่ค่อยเห็นหน้านะคะเพราะว่าแก้วบัง แก้วก็ใหญ่ ใครว่าแก้วมันใหญ่และทุกคนทายว่าแก้วหรือกะละมังนะคะอันไหนใหญ่กว่ากันนะคะทุกคนทิ้งคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์เยอะๆนะให้หนูได้ทองเพราะว่าหนูกำลังลงคลิปนะคะพี่ลองนะคะมีช่องแล้วทุกคนลองไปดูนะคะบ่าวมีนพากินนะคะ นะคะ มีคนติดตามพี่เยอะเลยที่เขาถ่ายแบบหน้าตลกตลกก็เป็นเราเองนะคะคนติดตามทุกคนไปกดติดตามมันนะมันขี้ดื้อมันชอบเอากับตดให้เราดูนะคะ <laughs> เรานะคะก็ได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราให้ดูนะ เนี่ย ก็ได้ประมาณนี้นะ เพราะว่านี่เราถ่ายอยู่บ้านยายนะเนี่ย พี่เราก็ทำอะไรก็มาดูเดี๋ยวเราให้ไปดูนะคะพี่เราทำอะไรกินนะคะเดี๋ยวจะไปดูกันดีกว่า <laughs> จ้า เดี๋ยวเราทำสลัดเดิมกันดีกว่าเดี๋ยวเราขอไปเทครีมก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็มาแล้วนะคะเราก็ไปใส่แป้งกับครีมผสมกันแล้วเราจะมาเทใส่กันเลย ทุกคนมันเป็นฟองอะค่ะถ้ามันโดนแป้งมันก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้ ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราให้ดูนะ นี่ค่ะมันเป็นเดือดๆอะทุกคน มันเป็นเดือดๆนะคะทุกคน มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ผ่านไป5 วิแล้วนะคะ ที่ถ่ายคลิป ที่เราทำอาหาร เราต้องตีนี่หมดยัง ไม่ต้อง เดี๋ยวเราขอไปล้างแก้วให้ยายแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้ก็มาแล้วนะคะลมแรงหนาวมากสลามแล้วนะคะ ก็หนาวนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ นี่ของโบแล้วก็มีหมาขี้ดื้ออีกคนนึง เฮ้ย มีหมาขี้ดื้ออีกคนนึงใช่ไหมครับ ครับ มันขี้ดื้อมากมันเรากำลังเล่นตะกร้ออยู่ดีๆ แล้วก็ทำเหมือนเตะบอลนะแล้วก็วิ่งมันชอบมากระโดดอะค่ะทุกคน ไอ้นี่แหละที่เมื่อกี้ที่เราขายค่ะคนลองย้อนกลับไปดูก็ได้นะคะ อุ๊ยอุ๊ยเสียดายทุกคนมันหกอ่ะเนี่ย มันหกไม่เป็นไรหรอกเนาะเราถ่ายที่โต๊ะอาหารนะทุกคนไม่เชื่อ เนี่ยที่โต๊ะอาหารจริงๆ เดี๋ยวเราทำสลัดเสร็จพี่เราจะกินหมดแล้วอาหารของเปรี้ยวนะคะเราชอบกินของเปรี้ยวอยู่นะแต่มันไม่เปรี้ยวมากเนี่ย มันเป็นอย่างนี้นะถ้าเราทำเสร็จเดี๋ยวเราให้ทุกคนดูอันนี้เราทำทุก ครั้งเลยทำ3 ครั้ง เหลือให้ฉันกินด้วยนะ <laughs> พี่ลอยแอบมอง
ไอ้นุ่มมันก็คือแม่นเนาะ
พี่แบบชอบกำตดมาให้เราดมอะค่ะทุกคน
พอเสียไป
ที่ดื้อมากดูเห็นไหมนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่คนเดียวอะค่ะทุกคนดู ซูมก็ได้นะ เดี๋ยวจะซูมให้ดู เนี่ย นี่แหละทุกคนชอบแกล้งจะกินหมดแล้วค่ะทุกคนเห็นไหมตั้งแต่ตก มีคนชอบเรานะคะทุกคนเพื่อนเรามีแฟนแล้ว
ของบ่อำเภอว่าแต่
เรากำลังอยู่ป.3 นะแต่เรายังไม่มีแฟนแต่ไม่ใช่แฟนแบบกอดเลยนะคะทุกคนแบบไปนอนด้วยกันไม่ได้นะต้อง เราแค่เป็นแฟนแบบเพื่อนเพื่อนนะคะแบบไม่ต้องจับมือนิดนึงแต่ไม่ได้จับนานมากนี่นะคะก็นั่งอยู่ห่างกัน เรานั่งตรงนี้เพื่อนนั่งตรงนู้นนะคะไม่ใช่นะเรานั่งตรงนี้เพื่อนนั่งตรงนี้ไม่เอานะคะทุกคนเป็นแบบนี้นะไม่ใช่แบบเรานะ เพราะตอนนั้นเราอยากไปโรงเรียนมากเพราะว่าเขาอยู่โควิดนะ แล้วค่ะไป7 นาทีแล้วอุ้ยดูลูกที่เดียดอันนี้ ว้าวทุกคนมันไม่ติดมือแต่เราต้องเล่นแรงๆนะคะมันจะไม่ติดมือนี่ ไม่ต้องใส่ออยแล้วเนี่ยมันมีออยอยู่นะ นี่ทุกคนน่ารักมาก เดี๋ยวเราคนเสร็จแล้วก็จะเอาสลามไปตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้เราก็ได้สลามวางโต๊ะแล้ว มันเย็นมือมากมันทำแบบเย็นนะคะเพราะว่าเราใช้ยาสระผม ทุกคนทิ้งคอมเมนต์ให้เราด้วยนะคะว่ามันดึงไหมว่าแบบ1ไม่ดึง2ไม่ดึงเอ้ยไม่ใช่ทุกคนหนูผิดหนูขอโทษนะคะแบบ1ไม่ดึง2ดึงดึงนะคะ นี่ มันชอบค่ะแต่ว่ามันโดนแป้งอ่ะเราใช้แป้งกับครีม หอมหอมมากค่ะนี่ทุกคนเราดูนะ โอ้ยทุกคนมันเป็นฟองนี่มันเป็นฟองน่าเล่นมากเดี๋ยวเราถือเลขกล้องให้ดูนะคะ เนี่ย มันน่าเล่นอ่ะทุกคนต้องไปทำนะถ้าทุกคนไม่ทำเนี่ยหนูไม่เปิดช่องให้ทุกวันนะเนี่ย
ไม่แต่
ถ้ากล้องนี่ไม่ทุกคนคิดว่าไม่ดึงเหรอเนี่ย ดึงไหม นี่ ดึง เดี๋ยวเราภาพสโลว์ให้ดูนะ นี่ อ้าวมันชอบขามันไม่เยอะเอ้ย มีเนื้อสลามนะ นี่สีขาวมุ้งทุกคนชอบสีขาว แหวะ แหวะ ไอ้ทุกคนมันติดเนี่ยมันติด ฟาด พี่เราจะกินหมดแล้วทุกคนนะเราต้องถ่ายถึง9นะคะ แบบอุ้ยแบตเรา 10% แล้วค่ะทุกคน จะต้องรีบนะคะถ่าย เดี๋ยวเราจะไม่ดูนะ เดี๋ยวเราให้ทุกคนฟังเสียงนะคะ นี่เราจะถ่ายไปตรงนี้นะทุกคนฟังเสียง
ที่จะหรอบอก
ได้ยินเสียงไหม นี่ทุกคนลองฟังเสียง ได้ยินไหมคะทุกคน เสียงแบบดึงทุกคนบอกว่าอยากลองเสียงธรรมดาดูบ้างแบบ ฟังก็เฉยๆนะ แล้วก็ แป๊บ นี่ แล้วเราถ่ายแบบใหม่ไหม อุ้ยทุกคนดูดิ เดี๋ยวเราจะทำอันนี้ให้ดูนะคะ เอ้ย นี่ ว้าวทุกคนแบบ แต่ทำใหม่ค่ะทุกคนสนุกมากเรามีสลามแบบสนุกสนุกไหม เดี๋ยวทุกคนเราดูนะเนอะ อ้าวมันไม่เป็นอ่ะทุกคน เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้มัน ทุกคนเอาใหม่ถึง2 รอบนะ มันดึงอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราทำให้ดูนะเนี่ย เนี่ยเราถ่ายคลิปมาเยอะเลย แต่ แล้วก็ ก็ได้อยู่นะทุกคน มันก็ได้อยู่ นี่แล้วก็จะตัดนะคะแบ่ง นี่ ว้ายทุกคนลมมาลมมา ก็ปิวปิว นี่ ได้แล้วนะ หนึ่งสองสาม แล้วขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะกดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะถ้าใครอยากให้เราทำของอะไรอีกก็คอมเมนต์ได้ล่างแบบช่องเลยนะคะสวัสดีค่ะถ้าใครชอบเรากดติดตามด้วยนะคะ ถ้าใครอยากให้เราแต่งหน้าเราก็แต่งหน้าให้ด้วยนะคะ